ทุกคนดู นี่ คนดูใบกะเพราที่ผมเก็บมาจากที่ทำงานนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่แล้วนะ ส่วนน้ำร้อนๆกะเพราเรา สุดยอดทุกคน สุดยอด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนคือว่าวันนี้ผมจะมาทำกะเพราไก่ครับผมทุกคน พอดีผมได้ทำการไปนั่งกินข้างล่างตึกมา กับ ป้าแตนแล้วก็ลุงเลิมแล้วก็ไอ้เท่มาแป๊บนึงครับผมทุกคนหลายขวดอยู่นะหลายกระป๋องอยู่ครับผมทุกคนอาจจะมีอาการมึนเมานิดนึงครับผมทุกคนแต่ผมก็ มาอัดคลิปทำกะเพราไก่ครับผมทุกคนก่อนนอนนะผมทุกคนนี่ผมได้ทำการไปซื้อน้องไก่มาผมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำกะเพราไก่ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับผมทุกคนไก่เลี้ยงเรานี่เองนะครับผม นี่แล้วมีข่าตะไคร้ไม่มีตะไคร้กับ กระเทียมเดี๋ยวผมจะทำการตำนะครับผมทุกคน ทุกคนวันนี้ผมบอกเลยว่ากับข้าวเผ็ดๆแล้วก็ใบกะเพราแล้วก็เก็บมาจากที่ทำงานนะครับผมทุกคน ก่อนนอนครับผมทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะใส่ ไม่เดี๋ยวผมต้องทำการไปล้างไก่ก่อนครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะล้างไก่ในหม้อนะ ผมเอาน่องเดียวนะผมตัวนี้น่องหนึ่งเราไปทอดกินตอนเช้า โอ้น่องเบลเลอร์เลยผมทุกคนดูดิ ทุกคน คือว่าน้องไก่ผมได้ทำการไปชำแหละมาเสร็จเรียบร้อยผมทุกคนแล้วก็ผมจะทำการตำพริกกระเทียมครับผมทุกคนนี่ วันนี้เรามาแบบว่าเร็วมากแล้วก็เพิ่งดื่มเสร็จมาด้วยผมกินเบียร์หมดไปหลายกระป๋องเลยทุกคนวันนี้ มาว่าอาการมึนเมานิดนึงครับผมทุกคน ไม่เป็นไรเราก็อยู่กับทุกคนอยู่แล้วยังไงเราก็ สบายใจอยู่แล้วทุกคนผมก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันนะผม โห ผมบอกเลยวันนี้ผัดกะเพราไก่ นะไม่ใช่ไก่บ้านนะทุกคน โหพริกเน้นๆเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าจวด จวดจ๊าดแน่นอนทุกคนนี่ โอ้พระเจ้า กระเทียมยังเยอะ เอาก่อน กระเทียมเยอะไปทุกคน โหทุกคนบอกว่าเครื่องแน่นๆวันนี้ ผมจะใส่ตะไคร้ด้วยนะทุกคน ใส่ตะไคร้ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ตะไคร้ด้วย พอดีเสียงผมคือว่าเสียงผมไม่ค่อยสบายนิดนึงนะผมทุกคน ใส่ตะไคร้มันจะได้หอมๆหน่อย โรยเกลือนิดนึงจะได้ตำง่ายๆ ทุกคนพอดีคือว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะผมเพิ่งหายไข้มาครับผมทุกคนเหลือแค่เสียงที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมทุกคน ผมพูดผิดพูดถูกอะไรต้องขอโทษทุกคนกันด้วยผมทุกคน ผมบอกเลยว่าโค้งนี้มันทำยากมากกว่ามันจะละเอียดอ่ะ มันยากจริงๆทุกคน มากๆเลย ผมว่าได้แล้วล่ะทุกคน ทุกคนดู นี่ เรียบร้อย ผมจะทำการเอาไก่ไปคั่วกับน้ำมันก่อนนะผมทุกคนรอบนี้ผมไม่ได้ใส่ แบบว่าพริกกระเทียมแบบว่าไปก่อนนะผมจะเอาไข่ไปคั่วแบบว่าให้หอมก่อนให้หนังมันตึงก่อนนะครับผมทุกคน ทุกคนดูพริกกระเทียมเน้นๆครับผมทุกคนเดี๋ยวรอ ตรงโน้นแน่นก่อนทุกคนเราค่อยใส่ เดี๋ยวเราเก็บถาดแล้วก่อน ถือไว้ก่อนครับผมทุกคนนี่เรามีใบกะเพรา อันนี้ใบแมงลักนะอันนี้ใบแมงลักที่ผมเก็บมาเมื่อวานแล้วก็มีผักนะ เนี่ยใบแมงลักที่ผมเก็บมาวันนี้คือตัวนี้ครับผมทุกคน ใบกะเพรา <laughs> ที่ผมพูดผิดทุกคนอันนี้ใบแมงลักใช่ป่ะอันนี้ใบกะเพราที่ผมเก็บมาวันนี้ผมทุกคนเพื่อจะมาผัดกะเพราไก่ครับผมทุกคน ผมได้ทำการล้างมาจากที่ทำงานแล้วนะ เดี๋ยวเรารอ ไก่เรามันได้มีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงของทุกคนแล้วก็เราค่อยใส่เครื่องปรุงลงไปนะ มันจะได้หอมๆ อ้าวพระเจ้าประตูหล่นทุกคนประตูหลุดแล้ว โอ้ประตูอะไรวะ เราจะใส่เครื่องปรุงแล้วผมทุกคน ผัดกะเพราไก่ครับผมทุกคน เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงก่อนผมทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำลงไปนะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันแล้วผมทุกคน เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องผมทุกคน ผมว่าจะใส่มะเขือด้วยดีป่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามะเขือมาใส่ก่อนดีกว่า มันจะได้เข้ากันใช่ไหม อันนี้เราได้ทำการซื้อโลตัสมานะแต่อันนี้เราได้ทำการเก็บมาจากที่ทำงาน เดี๋ยวเราไปล้างอีกนิดนึง รอบนึง ตามจริงเราไม่ต้องกินกับผักก็ได้ผมทุกคนแต่พอดีผมอยากกินกับผักครับผมทุกคนนี่ อันนี้เราเอาไปแช่ นี่ใบกะเพราเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับกะเพราไก่นะผมทุกคน นี่พริกกระเทียมเดี๋ยวเราเก็บแล้ว คนดูใบกะเพราที่ผมเก็บมาจากที่ทำงานนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่แล้วนะ ผมได้ทำการล้างแล้วนะทุกคน ล้างมาจากที่ทำงานแล้ว ผมไม่ได้ใส่หมดนะผมจะใส่บางส่วน ทุกคนดู โอ้โห ทุกคนคือว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการยกเลยนะผมทุกคน โอ้โหพระเจ้าทุกคนดูดิ จัดจ้านมากทุกคนดู สุดยอดเลยทุกคน ทุกคนดูดิ ว้าว ว้าวทุกคนดู นี่เราก็ตักใส่ ผมไม่ได้ใส่หมดนะผมทุกคนเพราะมันเยอะ ไม่หมดเราก็เติมเพิ่มครับผมทุกคนนี่ โหทุกคน ไม่หมดเราค่อยไปเติมนะทุกคน ทุกคนดูนี่ผมใส่น้ำเยอะเพราะว่าผมอยากซดน้ำมากวันนี้ซดน้ำร้อนๆนะผมทุกคน ทุกคนดู นี่ ผมบอกทุกคนว่า ข้าวสวยเนี่ยผมได้ต้องการหุงมื้อเช้านะแต่ผมได้ต้องการมาอุ่นนะผมทุกคนเมื่อกี้ ทัพพีผมมันพัง นะผมโดนเพิ่งพัง เมื่อวานก่อนนะผมยังได้ไปซื้อใหม่เลย ต้องใช้ช้อนตักก่อน ทุกคนดูกากหมูแซ่บๆครับผมทุกคนนี่ กากหมูแซ่บๆครับผมทุกคน ว้าวมีกากหมูด้วยวันนี้ทุกคน ผมสั่งมานะ สั่งออนไลน์มาทุกคน ทุกคนกับข้าวเราก็ได้เสร็จทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราได้กากหมูด้วย ส่วนน้ำร้อนๆกะเพราเรา สุดยอดทุกคน สุดยอด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนอีกรอบหนึ่งกันด้วยผมทุกคนเพราะว่า เราเพิ่งทำกับข้าวกันเสร็จนะผมทุกคนวันนี้ผมอาจจะมีอาการมึนเมานิดหนึ่งเพราะว่าผมได้ทำการไปดื่มข้างล่างมาก่อนที่ผมจะขึ้นมาห้องได้ทำการดื่มกับป้าแตแล้วก็ลุงเหลิมก็ไอ้เท่มาผมทุกคนเนี่ย เวลาเราจะกินด้วยกันก็ต้องมี ปาร์ตี้กันนิดนึงครับผมทุกคนเนี่ย เรากินเบียร์กันเสร็จเราก็มาทำกับข้าวกิน กันเสร็จปุ๊บเราก็อาบน้ำพักผ่อนนะผมทุกคนดู วันนี้ผมได้ทำการผัดกะเพราไก่นะไม่ใช่ไก่บ้านนะผมทุกคน ผมเคยสัญญาทุกคนว่าผมจะเอากะเพราไก่บ้านมาทำให้ทุกคนดูแล้วนะ ยังไม่ได้เอามาเลย อันนี้ผมซื้อไก่มานะเป็นไม่ใช่ไก่บ้านนะผมทุกคน โทรดู ผมก็เลยไม่ได้เอาไว้นานนะ สมมุติว่าถ้าไก่บ้านเราจะเอาไว้นานแป๊บนึงนะผมทุกคนรอให้น้ำแห้งอะไรนิดนึงนะเพราะว่าไก่บ้านมันจะมีอาการ เหนียวแล้วก็สู้ฟันหน่อยทุกคน แล้วก็วันนี้เรามีกากหมูด้วย มีผักสดๆที่เก็บมาจากที่ทำงานแล้วก็มีผักสดๆที่ซื้อจากร้านมาผมทุกคน เราชิมไก่บ้านกันก่อนนะทุกคน สุดยอด ทุกคนอร่อย แล้วก็ผมได้ทำการใส่มะเขือด้วยครับผมทุกคนมะเขือยาว ทุกคนอร่อยกลมกล่อมครับผมทุกคน มากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยผมทุกคนแล้วก็นอนพักผ่อนกันเยอะด้วยผมทุกคน ทุกคนดูกะเพรา ยอด ซดน้ำร้อนๆชื่นใจมากเลยครับผมทุกคน กะเพราไก่ครับผมทุกคน ผักกาดหินครับ ใส่กระดูก อร่อยทุกคน ไก่กับมะเขือยาวครับผมทุกคนดู อร่อยครับผม ไก่นุ่มทุกคน ทุกคนดู แต่ถ้าไก่บ้านมันจะสู้ฟันนิดนึงแล้วก็มันกลมกล่อมมากครับผมทุกคน เดี๋ยวไว้รอบหน้าครับผมทุกคน สุดยอด ทุกคนดู ร้อนๆอยู่เลยทุกคน ร้อน ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยผมทุกคน อร่อยครับผมทุกคน อร่อยมาก ทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคน สุดยอดทุกคน ลาไปก่อนผมทุกคน บ๊ายบาย